สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้พาทุกท่านมาดักตุ้มปลาไหลครับ เราจะใส่ในบ่อนี้สองหลังครับ บ่อนี้เป็นบ่อที่อยู่กลางป่าครับ แต่เราจะไม่ลงไปนะครับนู่นครับ ผมใช้วิธีเอาไม้ปัก คือปัก ตลิ่งมันชันนะครับเราต้องปัก ปักประมาณหกสิบองศาครับปักเข้ามาหาฝั่ง เสร็จแล้วเราก็ตุ้มวางบนไม้ หันหน้าเข้าไปทางตลิ่งครับนะ อีกหลังหนึ่งผมก็จะมาใส่ฝั่งนี้แหละครับ มาดูว่าฝั่งนี้จะใส่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ดู ฝั่งนู้นหลังหนึ่งฝั่งนี้หลังหนึ่งครับ แถวนี้แหละครับแล้วเดี๋ยววัดระดับน้ำก่อน เดี๋ยวไปใส่เหยื่อกันเลยครับ ครับสำหรับเหยื่อวันนี้นะครับก็ เป็นสูตรผสมสี่อย่างนะครับ จะมีหอยเชอรี่น้ำปูไข่ไก่แล้วก็มีไส้เดือนนิดหน่อยครับ เราหาไส้เดือนได้นิดหนึ่งครับ นี่ครับมีไส้เดือนอยู่นิดนึงเดี๋ยวเราจะใส่ ลงไปเลยนะครับ ไปดูกันครับเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่า นี่ครับ มันบังครับมันอยู่ลึกครับ โอ้ตุ่มอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลย เพราะว่า มัน คงมองไม่เห็นครับมันดูลำบาก ฝั่งก็ชันด้วยครับจะตกน้ำอีก ครับท่านผู้ชมเราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดียามเช้าครับ หกนาฬิกา ตรงเป๊ะเลยครับ พาทุกท่านมายกตุ้มปลาไหลครับ ที่มาใส่เอาไว้เมื่อวานนี้ก็ ตอนใส่เราก็ ไปใส่ไว้ในบ่อไปสาธิต นู่นครับไปสาธิตในบ่อฝั่งนู้นครับ สองหลัง ก็ แล้วก็มาใส่ อ่าริม ริมห้วยนี่ครับริมถนนเนี่ย เจ็ดหลังครับ ก็มีบ่อตรงนู้นอีกครับหลังหนึ่ง ก็ มาเท้าความนิดหน่อยครับว่า ทำไมถึงไม่ได้ลงคลิปแล้วก็ ไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ อ่า เพื่อนๆ หลายๆท่านครับ มา หลายวันเลยครับ ก็เนื่องจากว่าผม วันนี้ฝนตกหนักครับ ก่อนวันฝนฝนตกหนักหนึ่งวัน ผมก็ อ่าข้ามมาจากฝั่งนู้นครับ เพราะว่า เราอยู่ฝั่งนู้น นะครับ พายเรือข้ามมาครับ ข้ามมาตรงนี้ครับ แล้วก็มาดักปลาไหล พอตอนเช้ามาก็พายเรือข้ามมาอีก นะครับแต่ว่าฝนมันตกหนักครับแล้วคราวนี้ น้ำมันขังพื้นเรือมันลื่น ผมพายเรือมาถึงตรงนี้ครับผมใช้กล้องติดหน้าอกก็คิดว่าเออฝนตกอย่างนี้ เอาขาตั้งกล้องมันอันตราย ก็เลยใช้กล้องติดหน้าอก ก็พายเรือข้ามมาครับเรือจอดปุ๊บผมก็เดินข้ามเดินเดินเดินมาตามเรือ ปรากฏว่าพื้นเรือมันลื่นลื่นครับ ผมก็ล้มตกน้ำไปตรงนี้ครับนี่ครับ ตกน้ำไปตรงนี้ น้ำประมาณหน้าอกพอดีเลย อันนี้กล้องมันอยู่ในหน้าอกครับ น้ำมันเข้าโทรศัพท์ ก็เลย ต้องเอาโทรศัพท์ไปซ่อมครับ ไป เปลี่ยนหน้าจอใหม่เพราะน้ำมันเข้า ก็เลยไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆไป หลายวันแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันครับ ครับ ก็ วันที่ฝนตกก็ มาใส่ครับก็ใส่ที่เดิมนี่แหละครับใส่ตรงนี้แหละครับ ปลาไหลเข้าดีครับมีตัวใหญ่แต่มันตายหมดเพราะว่าน้ำมันท่วม ก็สาเหตุที่เอาเรือข้ามมาไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะว่า ถนนนี่มัน มันชื้นแล้วคราวนี้มัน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 หล่มครับ เอารถมาไม่ได้แล้วก็ มันไม่เหมือนฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นเขาเป็นถนนหินคุก แล้วก็ ไหนๆเอาเรือข้ามมาก็ลอบมาด้วยสองหลังมาใส่นะครับ ไม่รู้จะมีปลาไหลเปล่าครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นแล้วคราวนี้ปลาไหลมันน่าจะขึ้นไปทางนู้นครับ ขึ้นไปทางนู้น แต่คราวนี้ มันใส่ไม่ได้ครับเพราะควายมันย่ำแล้วก็ อ่ากลางคืนเขาก็ มาช็อตปลากัน ดูหลังแรกกันเลยครับ มีแต้มมีตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเพราะปลาไหลมันไปหมดแล้วมันขึ้นไปตามน้ำหมดแล้ว โอ้ไม่มีครับ เปล่า สถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วล่ะครับ หลังแรกก็ฟาวแล้วไปกันต่อครับ มันจะไม่มีปลาไหลแล้วล่ะครับ ปลาไหลมันขึ้นไปตามน้ำหมดแล้ว ไม่มีจริงครับ ไปต่อครับ ถ่ายก็ฉุกละหุกหน่อยนะครับเพราะว่ามันลื่นมันชัน ตอนนี้มีตัวครับ ใหญ่ก็มาคุ้นอยู่ครับ ได้มาตัวครับ ไปกันต่อครับ โอ้ปลาไหลไม่ค่อยมีแล้วครับมันขึ้นไปตามน้ำหมด ยกมาสามหลังเพิ่งจะได้ตัวเดียวครับ ไม่มีจริงครับ ครับตรงโน้นหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวไปยกขึ้นมานะครับถ้ามีตัว ไม่มีตัวก็ ไม่ยกขึ้นมา ลงยากครับ มีตัวครับ ใหญ่กว่ามาคูนอยู่ ตัวหนึ่ง โอ้ปลาไหลอยู่ฝั่งนี้หมดเลยครับฝั่งนู้นไม่มีเลย โอ้สองตัวครับตัวหนึ่งเล็กๆตัวหนึ่งใหญ่กว่ามาคูน โอ้สามตัวเลยครับ ตัวเล็กสองตัวครับ ครับไปต่อครับอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวไปยกขึ้นมาให้ดูนะครับถ้ามีตัว ฝั่งนี้ ใส่สามหลังนะครับฟ้าวมาหมดเลยครับเนี่ยมาดูหลังหลังที่สามดู หลังนี้มีตัวครับ โอ้นึกว่าจะฟาวทั้งหมดเลย โอ้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ เอ๊ะ มันตายหรือเปล่านี่ อ๋อทำไมมันตายอ่ะโอ้ไม่ตายครับ นึกว่าตายสิโอ้ยทำทีเป็นตาย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวเดียวครับแต่ตัวใหญ่โอเคเลยครับตัวนี้ผ่าน ไปต่อครับ อ่าโซนนี้หลังสุดท้ายแล้ว มีตัวเล็กตัวหนึ่งครับใหญ่กว่าไส้เดือนนิดหน่อยไม่เอาครับ ครับ เจ็ดหลังครับ ได้ปลาไหลมาพอจะนับเป็นตัวเป็นตนได้ก็สี่ตัวครับ อีกเล็กสองสองสองตัวเนี่ยไม่นับครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้น ในบ่ออีกสามหลังครับ ครับเดี๋ยวมาลุ้นดูรอบ สองหลังครับ เนี่ยเราใส่ไว้ตรงนี้ครับ ปกติหลังนู้นสุดท้ายนู้นจะมีปลากระสงวันละตัวสองตัว หลังนี้จะมีปลาสลิดแต่คราวนี้ปลาสลิดมันไม่มาแล้วครับน้ำมันเน่าครับน้ำมันเสียครับ เอาเดี๋ยวมายกดูครับ ลุ้นไปด้วยกันครับ มีปลากระสงตัวครับ นี่ครับมีปลากระสงตัวนึง ก็โอเคอยู่ครับ พอได้ พอได้ป่นอยู่ครับ นี่ครับ กระสงตัวหนึ่ง หลังนี้ปลากระสงเข้าทุกวันเลยครับ เดี๋ยวไปยกมาอีกหลังหนึ่งนะครับ หลังนี้ไม่มีปลาครับ มีแต่หอยกับเต่าครับ โอ้ยเข้าไปทำไมเนาะพี่เต่าเอ้ย เดี๋ยวปล่อยเต่ากันครับ ครับหลังจาก ยามรอบเสร็จก็ พามาส่องเห็ดครับ เผื่อจะได้เห็ดไปแกงครับ โอ้ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ โชคดีเลย นี่ครับ โอ้เห็ดระโงกเหลืองครับ นี่ครับไข่สวยเลย ดอกบานดอกหนึ่ง โอ้ตรงนี้ครับ นี่ครับ สี่ห้าเลยครับนี่ กอเดียวห้าดอกเลย โอ้โชคดีครับวันนี้ โชคดีมาก่อนเขาครับ นี่ครับ สอง สาม สี่ ไม่ได้ครับ ห้า อันนี้บานครับ ขึ้นไม่ได้ โอ้ ขาพังครับ บานครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ ครับเดี๋ยวเราไปยกตุ้มปลาไหลต่อตรงนู้นครับ บ่อนู้น ครับเดี๋ยวไปยกตุ้มปลาไหลกันครับผมใส่ไว้ตรงนู้นครับ หลังนึงหลังเดียวครับ เดี๋ยวยกขึ้นมาให้ดูนะครับถ้ามีตัวไม่มีตัวก็ไม่เอาขึ้นมา ไม่มีตัวครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม กลับมาต่อกันครับ สระนี้ใส่ไว้สองหลัง โอ้เมื่อกี้ไปอีกสระหนึ่งไม่มีตัวเลยครับ เอาเดี๋ยวไปยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ขอหยุดกล้องก่อนนะเพราะว่ามันลงไปลึกครับ ครับหลังแรกมีตัวครับ หนึ่งตัวงามๆอยู่ เขาบอกว่าบ่อนี้ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ แต่เรายังไม่เจอเลย โอ้ก็พอได้อยู่ครับ ถือว่าผ่านครับ โอ้ยมืด นี่ครับ ถือว่าผ่านอยู่ครับ โอ้ย มันออกมันมืดยังไงไม่รู้ครับ เอาครับได้มาตัวครับ นี่ครับ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็อยู่ในร่มครับ งามๆอยู่ครับตัวหนึ่งครับ ไปต่อครับหลังสุดท้ายแล้วครับ โอ้ยมดแดงเยอะมากครับ กล้องก็ไม่รู้จะค้างหรือเปล่าครับมันไอเนี่ย นี่ มันร้อนครับ เอาเดี๋ยวไปยกขึ้นมาให้ดูครับ มีสองตัวครับ ตกน้ำครับอุ้ย นี่แหละครับถึงไม่อยากเอากล้องลงไป ตัวโตตัวหนึ่งครับ ใหญ่กว่ามะคูน แต่ก็ใหญ่กว่ามะคูนทั้งสองอยู่ครับ นี่ครับ เอาสองตัวเลยครับ โอเคครับได้มาสองตัวครับ ครับสรุปบ่อนี้ได้มาสามตัวครับ งามๆเลย ถือว่าผ่านครับบ่อนี้โอ้ ไม่ผ่านด้วยตรงที่ผมตกน้ำนี่แหละครับจะตกน้ำนี่แหละครับ เอาไปสรุปผลงานที่บ้านครับ ครับมาสรุปผลงานกันวันนี้ครับ ออกทริปนี้เราได้อะไรมากินบ้างอ่ะมาดูกันครับ รอบสองหลัง ได้กระสงมาตัวหนึ่ง ก็ได้ได้ได้ปนอยู่ครับพอได้ปนอยู่ เห็ด ก็ เห็ดก็ได้มา ตูมงามเลยครับพอแกงแกงหนึ่งครับได้แกงหนึ่ง กินสองคนก็ไม่พอดีแหละครับเนี่ย เห็ดระโงกครับ ได้มาแกงหนึ่งครับ ดูครับโอ้ ไข่ใหญ่มากครับ ไข่บิ๊กเลย นะครับ เราไปได้ไข่ไข่กลุ่มหนึ่งมาห้าดอกครับ นี่ครับ ไปแย่งเอาพี่กือมาพี่กือกิน อ่ะมาดูปลาไหลครับวันนี้ วันนี้ตุ้มสิบหลังนะครับ ก็ได้ไซส์ใหญ่ๆมาหลายตัวเลยครับ สี่ห้าตัวครับสี่ตัวห้าตัว ถือว่าผ่านเลยครับวันนี้ ปลาไหลไซส์ใหญ่ๆเลย นี่ครับ บิ๊กๆเลยครับวันนี้ ก็ ปลาไหลได้มาทั้งหมด ตัวใหญ่นะฮะตัวใหญ่ก็เจ็ดแปดตัวครับ เหยื่อแล้วก็หอยเชอรี่น้ำปูไข่ไก่ ก็มีไส้เดือนนิดหน่อยครับเมื่อวานนี้ ไปตามหาปลาไหลไซโลไม่เจอครับ เอาเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับ ว่าจะเจอไซโลไหม ไอ้บ่อที่อยู่กลางป่านะเขาบอกว่ามีปลาไหลไซโลหลายตัวเอาไม่ได้ คนที่ไปแทงก็บอกว่ามันไอ้นั่นอ่ะไอ้ มันเหล็กแทงมันหัก คนที่ไปช็อตก็บอกว่าช็อตไม่อยู่ มันดิ้นหลุด โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ